สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ มื้อนี้ก็เดินทางมายังที่วัดป่าสามัคคีหนองแก้วนะครับเนาะ อ่าซึ่งพ่อไสวก็เคยอ่าเดินทางมาจุดธูปขอโชคขอลาภอยู่หม่องนี้เป็นประจำแต่ว่าจุดนี้ยังบ่ทันได้มานะครับนะเพิ่งมาครั้งแรก อยู่ที่อ่าวัดป่าสามัคคีหนองแก้วเฮานะครับเนาะขอโชคขอลาภกับปู่ใหญ่เด้อครับเด้อ เอฟ ซี อ่าตรงนี้ก็สิเป็นอ่าพระพุทธรูปเพิ่นนั่งอยู่หลังต้น ต้นโพธิ์นะครับเนาะโพธิ์ต้นไฮ อ่า ก็เลย อ่าพามาชมบารมีของเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับ บัดนี้ อ่า ก็เลยเห็น อ่านก บินมาเนาะครับเนาะเพิ่นมาอิหยังอยู่ของเพิ่นก็บ่ฮู้นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับแต่ลูกสึกเสือพ่อกับแม่สิพาเอาอาหารมาให้ลูกนกเนาะครับเนาะ เออ ก็เลยสิพังสิหัดสิหัดให้ลูกบินหม้องใดก็บ่ฮู้ครับ เอฟ ซี ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ ข้อสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะสิพาส่องเบิ่งอ่าอยู่ต้นโพธิ์อยู่ต้นต้นโพธิ์ต้นนี้อยู่หลังองค์พระพุทธรูปนะครับ เอฟ ซี อ่าใครเห็นตัวใดก็ คอมเมนต์ อ่ามาใต้คลิปกันเลยนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับอ่าตรงนี้ครั้งแรกที่เข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ เอาบาดนี้สิพา เอฟ ซี ส่องเบิ่ง อ่าต้นไม้เพื่อสิมีโชคลาภกันนะครับ เอฟ ซี ครับ ตามพ่อไสวไปครับ เอฟ ซี ครับ อ่าด้านหลังที่มีพวงมาลัยอยู่นะครับเนาะ เอฟ ซี อ่าขึ้นอยู่กับสายตาเด้อครับ เอฟ ซี พ่อไสวบ่ทันได้เห็นเป็นตัวเลขนะครับเนาะ แต่ว่าเห็นอยู่ครับ เห็นอยู่ปัดอ่า สิคือความคิดบ่เนาะครับเนาะ อ่าเอาบัดนี้เห็นอยู่ท่านมันเป็นคล้ายๆเลขแปดครับเห็นตัวเดียวโคโลนะครับเนาะเห็นเลขแปดตัวเดียวโคโลจักสิเอาหยังใส่ อ่าเดี๋ยวพ่อไสวสิย่างไปซี้เบิ่งเด้อครับเด้อว่าเลขแปดอยู่ไสเนาะครับเนาะ อ่าเริ่มต้นจากเลขแปดเอ้า เห็นเลขแปดมันบ่อยู่นำกันครับมันอยู่คนละต้นครับ เอฟ ซี ครับถ้ามันอยู่ต้นเดียวกันเรียงกันอยู่ก็สิพอว่าอยู่ อยู่คนละต้นเนาะครับเนาะแต่ว่าอยู่ต้นเดียวกันนั้น อ่าเห็นเป็นเลขเรียงกันมาคล้ายๆเลขธูปนี่แหละครับ เอฟ ซี เฮาสิเอ่อเว้าเอาตัวเลขแล้วก็อ่าไปจุดธูปเบิ่งเนาะครับเนาะว่ามันสิเข้ากับ เลขธูปบ่นะครับเนาะ เอฟ ซี เอาตามที่ตาเจ้าของเห็นก่อนนะครับเนาะ ตามที่ตาเจ้าของเห็นก่อน มัน อ่าซูมเข้าไปจักหน่อยครับ เอฟ ซี เอา เอาเข้าครับ เอฟ ซี ซูมไปจักหน่อยนะครับเนาะจะเห็นคือกันบ่ เอาเอาครับ เอฟ ซี ครับผมอืม พอสวายซูมให้เนาะครับเนาะ คันเห็นคือกันกะ นั่นนะครับเด้อ เอา เดี๋ยวพ่อไสวสิย่างไปสี่ให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เอฟ ซี สิเห็นเป็นตัวใดก็ขึ้นอยู่กับสายตาของ เอฟ ซี นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ อืม โอ้เห็นบ่เนาะครับเนาะ คือขาวขึ้นนะไปเบิด เห็นบ่ล่ะโอ้อยู่เทิงพุ่นครับเนาะโอ้เอาบาดนี้ครับเห็นแล้ว อยู่เทิงพอดี อืมอ่ะ อ่าตัวเลข อ่าเมื่อกี้พ่อไสวเห็นอยู่ห้าหกนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับเนาะแต่ว่า เอฟ ซี เห็นตัวใดเป็นตัวใดก็ขึ้นอยู่กับสายตาอีกทีหนึงนะครับเด้อ ขึ้นอยู่กับสายตา เอฟ ซี ทีหนึงเนาะครับเนาะให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาครับ เอฟ ซี ครับ อืมเอาเบิ่งเอาครับว่าขึ้นอยู่กับตัวใดเนาะครับเนาะ อ่าส่วนตัวเลขเห็นอยู่เมื่อกี้นี่ก็เห็นเป็นห้าหกครับ เอฟ ซี โอ้เห็นเป็นสองห้าว่าซั่นว่าครับ อืม เห็นเป็นแปดสามบนสุดว่าซั่นโอ้ครับบนสุดแปดสามอันตัวใหญ่ๆบ่ครับ เอฟ ซี ครับ อืม ผ้าผูกเอวพระคันธราชสิมี ไขว้เป็นเหมือนเลขแปดแล้วก็เหมือนกับระฆังขว่ำลงนะครับเนาะ เอา ครับเด้อ นะครับเนาะ ได้ตัวเลขมาจากพระคันธราชแล้วก็เลยมาเอา อยู่ที่ด้านหลังของ องค์ พระทิพเนตรครับเด้อ องค์พระทิพเนตรพร้อมกับ พระนาคปก เจ็ดเศียรวันเสาร์เนาะครับเนาะเอาใส่กันเรียบร้อยแล้วครับเป็น แปด เจ็ดสามครับ เอฟ ซี เอาสองตัวเอาอยู่สุดท้ายครับเอาสองตัวอยู่สุดท้ายนะครับเนาะ เอาตัวใดสองตัวสุดท้าย คือปกติแล้วเดี๋ยวนี้ตัวเลขมันที่มาแปลกๆนะครับนะถ้าออกสามตัวบนปุ๊บสิมาออกสองตัวล่าง เอฟ ซี ครับ ออกสามตัวบนสิมาออกสองตัวล่าง พอสบายก็เลยว่าเอาสามแปดใส่ล่างซะ นะครับเนาะ เอาสามแปดใส่ล่างครับ เอฟ ซี ครับ แต่ว่าเขาสิไปจุดธูปนะครับเด้อเลขธูปสิได้ตัวใด ก็ขึ้นอยู่กับ เอาไปประกอบใส่อีกทีนะครับเนาะเพราะว่าบ่ทันได้จุดธูปอันนี้สิพายางไปเรื่อยเบิ่งไปเรื่อยก่อนครับ เอฟ ซี ครับไปเบิ่งเลขธูปอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือตัวเลขอยู่พระนารายณ์สี่ก่อนนะครับเนาะอยู่ใส่ครับ อ่าอยู่ฝ่ามือเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เห็นบ่ครับ อ่าเป็นกลมๆคล้ายๆเลขศูนย์ครับแล้วก็เป็นเป็นหางเป็นเลขหาน้ำครับ งวดที่แล้วพ่อไสวก็มาจับเอาอยู่นี่สองศูนย์ห้าห้าศูนย์ใส่นะครับเนาะ งวดนี้มาเอาไปก่อนเลยครับเนาะ เลขสามตัวเป็น แปดสามเจ็ดเลขสองตัวเป็นศูนย์ห้านะครับเด้อแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือสามแปด แปดสามครับ เอฟ ซี สองตัวนะครับเนาะ เอาเป็นเลขสองตัวนี่มีอยู่ แปดสามกับ ศูนย์ห้าครับ เอฟ ซี ครับ ไปสิพายางไปเบิ่งต่อปีครับคืออยู่ก่อนที่เขาไปอ่า ปู่ใหญ่เฮาไปเบิ่งเลขที่ปู่ใหญ่เฮาประกอบซะอีกนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ อ่าพ่อไสวก็บอกว่าอย่าให้ทิมเลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับเด้ออ่าจับไว้ครับ หาหนึ่งหนึ่งห้าหาเก้าเก้าห้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะครับเนาะ อย่าทิมเลขที่ตรงนี้ไว้ครับเพราะว่าบ่เคยพลาดตะเกียครับ เอฟ ซี ครับ ไปบาดนี้เข้าไปวิหารหลวงปู่ใหญ่ขอ อ่าเปิดอ่าโชคเปิดลาภเนาะครับเนาะขออ่าเปิดทางกับปู่ศรีโธแม่ย่าปทุมมาก่อนครับ เอฟ ซี ไปตามพ่อไสวไปครับ บ่ฮู้ว่าหมามันมาคาบไปเนาะครับเนาะที่เรียกว่ามันคนเอาเพราะเอาไปเป็นคู่เด้ครับมันเอาไปอันเดียวนะครับเนาะก็เลยว่าโอ้ผู้ใดมาใส่ไปเนาะก็เลยว่าสิ อันท่านเพิ่นไปนะครับแต่บ่แม่นครับเป็นหมามาเอาไปครับ ครั้งแรก ขอบคุญขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่ติดตามพ่อไสวครับ ที่รู้เรื่องไปไปมาๆอยู่ที่วิหารหลวงปู่ใหญ่เนาะครับเนาะ บาดนี้สิพาเข้าไปกราบไหว้ปู่ใหญ่ขอโชคลาภนะครับเด้อด้วยการจุดธูป เอฟ ซี ก็อนุโมทนาสาธุบุญไปพร้อมกับพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ ครับผมบัดนี้ก็พ่อไสวก็ได้ทำการ จุด ธูปนะครับเนาะ ขอกล่าว เปิดโชคลาภ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์รุกขเทวดา แล้วบัดนี้เฮาก็สิไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกว่าสิเป็นตัวใดเข้ากับเลขที่พ่อไสวไป จับใส่อยู่กับพระพุทธรูปต่างๆหรือว่าเข้ากับอยู่ต้นไม้บ่ส่วนอยู่ต้นไม้พ่อไสวจับใส่คือเป็นเลขที่เห็นเนาะครับว่า เอฟ ซี ก็เห็นนำกันเพิ่นเห็นว่าเป็นสองหาก็มี เป็น เลข เห็นอยู่แปดสามก็มีนะครับเนาะแต่ว่าตัวเลขที่จับใส่ตัวแรกคืออยู่กับพระพุทธรูปนั่นคือแปดเจ็ดสามนะครับเด้อ เอฟ ซี แล้วก็เลขสองตัวพ่อไสวจับใส่เป็นห้าศูนย์ครับ ไปไปเบิ่งก่อนครับว่าสิเป็นเลขตัวใดเนาะครับเนาะตัวแรกแหกหมานครับ เอฟ ซี ครับ ตัวที่เพิ่นจุดไว้คือสองห้าศูนย์นะครับเนาะ สองห้าศูนย์นั่นคือสิตรงกับเลขพ่อไหว ไปจับใส่สองตัวอยู่ฝ่ามือของพระนารายณ์สีขนนะครับเด้อ เอฟ ซี ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับเนาะ ส่วนตัวเลขธูปที่พ่อไสวจุดไว้ กำลังสิออกมาครับ เอฟ ซี ครับ ตัวแรกแหกหมานนี่เป็นหนึ่งครับ เอฟ ซี เป็นหนึ่งเนาะครับเนาะตัวที่สองสิเป็นตัวใดห้ามาเบิ่งพร้อมกันครับเอาบัดอันใหม่แล้วคือบ่เห็นครับบัดอยู่ในกล่องคือเห็นเป็นเลขแปดเออเฮ้ยมันเป็นโอเวอร์แมนครับ เอฟ ซี ครับอ่ะพูดผิดไปนะครับเนาะอันมันอ่ะครับ เอฟ ซี ครับเอาสองห้าศูนย์นะครับ เอฟ ซี ครับสองห้าศูนย์ครับเขาตัดเลนตัวเพิ่นขนาดแตกครึ่งหนึงนะครับเนาะเหลือครึ่งหนึงก็ยังยังเห็นตัวเลขชัดอยู่ครับของเพิ่นจุดไว้นะครับเด้อ เอฟ ซี เพิ่นมาจุดไว้ตั้งแต่เหิงกับบ่ฮู้นะครับเนาะแต่ว่าของพ่อไสวเพิ่งจุดเมื่อกี้นี่เพิ่งเห็นเลขหนึ่งตัวเดียวครับตัวที่สองก็กำลังโผล่มาว่าสิเป็นตัวไหนเอาลุ้นไปพร้อมๆกันเด้อ เอฟ ซี ครับโอ้ครับเนาะเลขสองห้าตัวนี้ตรงกับผู้เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาผู้แรกครับเพิ่นว่าเห็นสองห้านะครับเนาะบัดนี้เลขธูปที่ข้าเจ้าจุดไว้นี่แตกพาเครื่องลงไปเหลือเห็นเลขอยู่สองห้าศูนย์ตัวเดียวครับ เอฟ ซี ไปอ่าพร้อมๆกันเนาะครับเนาะอย่าลืมไปตัดเลขสองตัวเด้อครับ เอฟ ซี ครับส่วนตัวเลขอ่าพ่อไสวกะสิได้เอาไปเขียนใส่หลักกระดาษแล้วก็สิให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับ เอฟ ซี ครับขั้นว่าชัดเจนหนึ่งสี่หนึ่งนี่เห็นหนึ่งสี่หนึ่งนี่ชัดเจนแต่ว่าพ่อไสวว่ามันดำครับมันดำก็บ่อยากได้แล้วครับเพราะว่าอธิษฐานว่าให้ดำให้ขาวไปเลยอย่าให้เห็นเป็นตัวเลขที่ชัดเจนนะครับเนาะแต่ว่าขั้นมากกัจัดไปนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับกัจัดไปแต่ตัวเลขเพิ่นจุดเอาไว้นี่สองห้าศูนย์นี่ครับชัดเจนกว่ากันเลยครับ เอฟ ซี นี่แหละคือตัวเลขชัดกับตัวเลขบ่ชัดนะครับเนาะให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อพ่อไสวเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่สื่อกลางให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะเอาส่วนตัวเลขอยู่ที่วิหารหลวงพ่อใหญ่เฮาก็ได้แล้วครับ เอฟ ซี เดี๋ยวพ่อไสวก็สิสรุปตัวเลขไว้ให้นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับครับ เอฟ ซี ครับบัดนี้เฮาก็มาอ่าสรุปตัวเลขนะครับเนาะอ่าที่ตัวเลขที่ได้มาเมื่อนี้อยู่ที่วัดป่าสามัคคีหนองแก้วนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับแปดเจ็ดสามได้มาจากพระคันธราชเลขแปดเลขเจ็ดได้มาจากพระปางนาคปกวันเสาร์นะครับเนาะอ่าเลขสามได้มาจากอ่าพระทิพเนตรอยู่ด้านหลังนะครับเด้อก็เลยเอาเลขสามไว้ด้านหลังนะครับเนาะส่วนแปดสามได้มาจากต้นโพอยู่หลังพระพุทธรูป เอฟ ซี เห็นแปดสามนะครับส่วนห้าศูนย์พ่อไสวก็เอาเลขอยู่ที่พระนารายณ์สี่ก่อนนะครับเนาะอยู่ฝ่ามือเพิ่นก็เป็นห้าศูนย์ก็มาเข้ากับเลขธูป ผู้เพิ่นจุดไว้นะครับเนาะจุดไว้สองห้าศูนย์นะครับเด้อ เอฟ ซี เข้าห้าศูนย์ตัวเดียวกันอ่าแต่ว่าสิตรงคือบ่ตรงสิแม่นคือบ่แม่นก็ขึ้นอยู่กับอ่าบุญวาสนาและขึ้นอยู่กับดวงชะตาแต่ละคนละคนนะครับเนาะอ่าส่วนสิถือบ่ถือส่วนสิออกบ่ออกอันนั้นคือบุญวาสนาของเฮานะครับเนาะผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่วัดป่าสามัคคีหนองแก้วนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับส่วนเลขหนึ่งสี่หนึ่งคือเป็นเลขธูปพ่อไสวเป็นผู้จุดเอาไว้นะครับเนาะซึ่งอธิษฐานว่าถ้าบ่แม่นก็ขอให้ดำขอให้ขาวขอให้อย่ามัวๆอย่าให้มองเห็นได้ชัดเจนแต่ว่ามันก็ออกดำๆนะครับเนาะมองเห็นบ่ชัดเจนปานใดแต่ว่า เอฟ ซี ก็มักกะจัดไปครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับเด้อตัดเลนสองตัวเอาทุกตัวอยู่ในนี้ให้ เอฟ ซี ตัดเลนสองตัวนะครับเด้อถ้ามาสามตัวครับส่วนเลขสองห้าศูนย์ก็เป็นเลขธูปเพิ่นจุดเอาไว้นะครับเนาะ เอฟ ซี เพิ่นมาจุดเอาไว้ก่อนแล้วครับจากเพิ่นจุดไว้แต่ยามใดแต่ว่าแตกครึ่งนึงแต่ว่าเหลือครึ่งที่สองห้าศูนย์ชัดเจนครับ เอฟ ซี ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยก็ขอให้ร่ำให้รวยกันทุกคนทุกคนให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกคนทุกคนนะครับเนาะอนุโมทนาสาธุบุญพร้อมกับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อสีแนะนำปัจจัยไปถวายกับหลวงพ่ออยู่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งนะครับเนาะยังบ่มีชื่อเพิ่นกำลังสิสร้างวัดใหม่นะครับ เอฟ ซี อนุโมทนาสาธุบุญไปพร้อมๆกันสำหรับคลิปนี้ก็สิขอยุติคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับผม